นี่แหละคือชายผู้สร้างสรรค์สิ่งปลูกสร้างกลางป่าที่เหนือชั้นที่สุด เพราะความฝันในป่าแห่งนี้ เขาได้สร้างวิลล่าในฝันที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ภายในกระท่อมไม่เพียงกว้างขวางอย่างมาก ด้านนอกยังมีห้องอาบน้ำแยกส่วนเปียกและแห้งพร้อมที่พักอาศัย นี่คือบ้านในฝันของทุกคนอย่างแท้จริง ป่าในฤดูร้อนเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ลีโอจากชนชาติแห่งการต่อสู้ ตั้งใจจะไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในป่า เมื่อเดินไปทั่วก็หยุดที่เนินเขา เตรียมสร้างบ้านใหม่ที่ไม่เหมือนใครอีกครั้ง เพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับฐานราก เริ่มจากการเคลียร์พื้นที่หญ้ารก ใช้เชือกขาวกำหนดขอบเขตของฐานราก มีคำพูดที่ดีว่าถ้าอดทนก็สำเร็จ ก็ต้องเจอความลำบากตลอด เมื่อเผชิญกับงานก่อสร้างฐานรากขนาดใหญ่ แน่นอนว่าต้องเรียกเพื่อนสนิทมาช่วยด้วย เพราะแบบนี้ถึงจะใช้ประโยชน์จากเพื่อนได้เต็มที่ แค่2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป หลุมสำหรับเลี้ยงไก่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ก่อนเริ่มสร้างจริงแน่นอนว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อม และฐานรากที่ปูไว้ก็ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ วัดขนาด ตัดผ้ากันน้ำ แล้ววางไว้ใต้ฐานราก วิธีนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันไม้จากการผุพังและความชื้นเย็น ยังช่วยป้องกันดินรอบๆไม่ให้ไม่สม่ำเสมอ ทำให้โครงสร้างเอียง หลังจากยึดกรอบแล้ว ต้องใช้ระดับน้ำวัดเพื่อให้แน่ใจว่าเรียบ เนื่องจากแหล่งไม้สำหรับสร้างบ้านไม้ในที่นี้หายาก จึงต้องเตรียมไม้ที่ต้องใช้ ตัดและจัดเรียงให้เรียบร้อย เพียงแค่ติดตั้งตามระยะที่กำหนด แนวนอนให้แน่นหนา แล้วทาสารเคลือบใส เพื่อป้องกันแมลงกัดกิน ระหว่างรอให้แลกเกอร์แห้ง ก็สามารถขยายพื้นที่ภายนอกได้เล็กน้อย เพราะพื้นที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถรองรับสิ่งของได้มากขึ้น ความพยายามไม่เคยทรยศใคร หลังจากรอคอย2 ชั่วโมงครึ่ง เขาก็สามารถจัดวางแผ่นไม้บนกรอบได้อย่างเป็นระเบียบ พระอาทิตย์ตกดิน คนเศร้ากำลังสร้างบ้าน ในยามค่ำคืนลีโอ ในที่สุดก็ปูพื้นเสร็จ หลังจากพักผ่อนกับเพื่อนสนิท ลีโอที่เหนื่อยมาทั้งวัน ตัดสินใจทำอาหารเย็นง่ายๆ พร้อมกับจุดโคมไฟแคมป์ไปด้วย อีกครึ่งชั่วโมงก็จะได้ทานอาหารอิ่มท้อง เนื่องจากฟ้ามืดเกินไป เขาจึงตัดสินใจตั้งแคมป์ตรงฐานรากนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาออกไปข้างนอกเพื่อนำไม้ท่อนใหญ่ๆมา แล้วทาน้ำมันทองแดงบางๆที่ปลายด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้ที่มีความชื้นสูงเกิดการผุกร่อน เขาไม่คุ้นเคยกับเทคนิคการเข้าลิ้นไม้ จึงต้องใช้ตะปูเหล็กในการยึดติด ส่วนไม้ที่มีความยาวไม่พอ ก็ต้องนำมาประกอบเข้าด้วยกัน แสงแดดยามเที่ยงเจิดจ้า ซึ่งเมมูเพื่อนสนิทของเขาไม่สามารถช่วยได้ เพราะอดีตภรรยาเพิ่งคลอดลูกทำให้ภาระงานของลีโอเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ไม่มีแบบแปลนช่วยเหลือ แต่ละขั้นตอนจำได้ขึ้นใจหรืออาจเป็นความปรารถนาในใจที่มีต่อบ้าน ทุกผนังถูกวัดและเตรียมอย่างพิถีพิถัน เมื่อเหนื่อยก็แค่ดื่มน้ำ แล้วก็กลับไปทำงานทันที ความยากลำบากของบ้านหลังนี้มีแค่ลีโอที่เข้าใจ ทำซ้ำขั้นตอนการทำผนังไปมา เมื่อเลื่อยส่วนบนของรองเท้าออกแล้ว ก็สามารถปูหลังคาได้อย่างสบายใจ เนื่องจากทำคนเดียว เวลาหิวก็ไปเก็บผลไม้ป่ามากิน กินง่ายๆพอประทัง เห็นได้ว่ารูปทรงโดยรวมเสร็จเกือบหมดแล้ว แต่ถ้าจะสร้างต่อไป ยังต้องกลับบ้านเก่าไปซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว การได้พบกับลีโออีกครั้งก็เป็นเพราะไม้กระดานที่เหลือจากครั้งก่อนทำให้การสร้างหลังคาราบรื่นขึ้นมาก หลังจากที่ใช้วัสดุที่เหลือจากหลังคาครั้งก่อน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ทำการยึดกรอบผนังให้แน่นขึ้นเล็กน้อย แล้วจึงตัดตามความยาวทีละชิ้น ตะวันลับฟ้าเมฆยามเย็นค่อยๆจางหาย วัวควายยังต้องทำงานเพิ่มอีกสักพักเพื่อให้แผ่นไม้แนบสนิทกันอย่างสมบูรณ์ เขาก็ใช้เทคนิคเล็กน้อย เมื่อใส่ตะปูตัวสุดท้ายเข้าไป ก็สามารถเก็บเศษวัสดุที่เหลือเพื่อจุดตะเกียงให้ตัวเองสักดวง เริ่มจากการใช้เกลือทะเลนวดปลาให้ซึมซับอย่างทั่วถึง จากนั้นก็สามารถแสดงฝีมือข้างกองไฟได้ ถามว่าใครจะปฏิเสธของบูชานี้ได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาปลาก็ถูกนำขึ้นโต๊ะอาหาร โรยเครื่องปรุงเล็กน้อย แน่นอนว่าวัตถุดิบที่เรียบง่ายที่สุดจะใช้วิธีการที่ง่ายที่สุดในการรับประทาน พร้อมกับแสงสุดท้ายค่อยๆหายไปในความมืด วันรุ่งขึ้นลมพัดแรง ลีโอเตรียมเติมพื้นที่สามเหลี่ยมบนหลังคาสำหรับลีโอที่ทำคนเดียว นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียว เมื่อเขาตัดชิ้นส่วนรองเท้าชิ้นสุดท้ายเสร็จก็สามารถเริ่มปูหลังคาได้ ทั้งฉนวนกันความร้อนและกันน้ำ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นฤดูร้อนที่ร้อนจัดก็ตาม แต่แผนของคนก็สู้โชคชะตาไม่ได้ ดังนั้นทุกขั้นตอนต้องทำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้บ้านหลังเล็กพร้อมเข้าอยู่เร็วขึ้น การวาดลวดลายบนประตูจึงต้องทำอย่างพิถีพิถัน ลีโอเพิ่งทำงานนี้เสร็จ ฝนที่ตกหนักก็เทลงมาอย่างฉับพลัน โชคดีที่ตอนนั้นเขาไม่ต้องเปียกฝนแล้ว เสียงฟ้าร้องดังก้องอยู่รอบตัวเขา แน่นอนว่านี่ก็เป็นเวลาพักผ่อนที่หาได้ยาก พร้อมกับกลิ่นของทหารที่ค่อยๆจางลง เพื่อนสนิทของเขาก็มาถึงที่นี่ เนื่องจากภรรยาเก่าของเพื่อนสนิทคลอดลูกต้องการการดูแล ช่วงนี้เขาจึงไม่สามารถมาช่วยได้ ต้องวางเตาผิงแล้วรีบออกไปอย่างเร่งด่วน หลังจากนั้นเขาก็ถอดผ้าใบกันฝนออก ทำความสะอาดใบไม้และฝุ่นที่ตกลงมาอย่างง่ายๆ ปูหลังคาใหม่ทั้งหมด ครั้งนี้จะไม่พลาดแม้แต่ซอกมุมเล็กๆป้องกันไม่ให้ฝนตกหนักทำให้ผ้าใบสะท้อนแสง หลังจากยึดผ้าใบกับตะปูแล้ว ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน วางแผนเส้นทางที่ชัดเจนสำหรับประตู เตรียมวัสดุจากที่มีอยู่ทำประตูบานใหญ่ เขาเริ่มจากด้านบนของผนังประตู จากนั้นใช้เสื้อไฟฟ้าตัดออกเป็นรูปทรง ตอนนี้แค่ต้องใช้แรงภายในเล็กน้อย ประตูโค้งก็เช่นกัน เสร็จในพริบตามองดูพระอาทิตย์ตกดิน ลีโอวางแผนจะทำงานเพิ่มคืนนี้ เพื่อความมั่นคงของหน้าต่างบานใหญ่ เขาจึงเตรียมที่จะยึดหน้าต่างให้แน่น อาศัยประสบการณ์การก่อสร้างก่อนหน้านี้ ลีโอในตอนกลางวันได้เตรียมแผ่นไม้ที่แข็งแรงไว้แล้ว ตอนนี้เพียงแค่ตัดแผ่นไม้ออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วติดตั้งที่ด้านข้างของหน้าต่างบานใหญ่ หลังจากการติดตั้งเสร็จสิ้น หน้าต่างบานใหญ่ก็มั่นคงเหมือนเดิม ความโปร่งใสก็ยังคงดีมาก ตอนนี้เพียงแค่ทำความสะอาดอย่างละเอียดก็สามารถทำเตียงไม้แบบง่ายๆได้ แบบนี้ก็มีที่นอนสำหรับตอนกลางคืนแล้ว เพื่อฉลองผลลัพธ์ของการทำงานวันนี้ ลีโอจึงตัดสินใจทำเมนูโปรดของเขาคือมันฝรั่งตุ๋นเนื้อวัว เขาหั่นมันฝรั่งและหัวหอมเป็นเส้น ใส่ลงในหม้อดิน แล้วนำหม้อดินไปตุ๋นในถ่านไฟครึ่งชั่วโมง มันฝรั่งตุ๋นเนื้อวัวก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ได้พบกับลีโออีกครั้งที่บ้านหลังใหญ่ เวลาผ่านไปหลายวันแล้ว เพราะเพื่อนสนิทกำลังช่วยดูแลลูกของอดีตภรรยาคนที่สอง ช่วงนี้เลยต้องเผชิญหน้าคนเดียว เขาตัดสินใจติดตั้งประตูใหญ่ที่บ้านหลังเล็กก่อน เนื่องจากช่องที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใหญ่เกินไป แค่ใช้เครื่องขัดลบครีบที่ผิวออก ให้รูปลักษณ์โดยรวมดูดีขึ้น ดังนั้นจึงนำสีที่เก็บไว้มา2 วันครึ่งออกมาใช้ ทาสีอย่างสม่ำเสมอบนประตูใหญ่ พิจารณาว่าบ้านไม้ทั้งหลังอาจมีมอดไม้ ขยายกรอบประตูออกไปครึ่งวงก่อน จากนั้นทาน้ำมันเคลือบใสทั่วบ้าน จากนั้นติดห่วงประตูบนประตูใหญ่ และด้วยประสบการณ์กลางแจ้ง2 ปีครึ่งของเขา เขาย่อมจะติดแถบซีลรอบหน้าต่าง จากนั้นเริ่มทำความสะอาดภายในห้องให้เรียบร้อย ต่อมาก็จัดการเก็บของชิ้นเล็กๆออกมาให้เป็นระเบียบ เพื่อให้มีพื้นที่กว้างเพียงพอ สุขภาพของตัวเอง การนอนบนพื้นตลอดเวลาก็ไม่ใช่ทางออกที่ดี ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการทำเตียงสปริงขนาดใหญ่ขึ้นมา สำหรับการทำโครงเตียงแบบง่ายๆนี้ ลีอาวก็ทำได้อย่างง่ายดาย แค่ขัดพื้นผิวของแผ่นไม้ให้เรียบ แล้วติดมุมเหล็กในตำแหน่งที่กำหนด จากนั้นนำส่วนที่เหลือ มุมเตียงติดตั้งเข้ากับผนังตามขั้นตอน ความกว้างแบบนี้พอดีสำหรับวางแผ่นเตียง ต่อมาก็ตัดสินใจทำโต๊ะให้ตัวเอง เพราะการกินข้าวนอกบ้านทุกวันไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน หลังจากวัดระดับความสมดุลของมุมทั้งสองด้านแล้ว ก็สามารถยึดแผ่นโต๊ะให้มั่นคงกับขาโต๊ะได้ เมื่อฟ้ามืดลงเขาจุดเทียนขึ้นมา เขายังหั่นอาหารที่นำมาจากบ้านเป็นชิ้นๆ คืนนี้เขาตัดสินใจกินให้อิ่มเต็มที่ เพียงแค่เทวัตถุดิบที่เตรียมไว้ลงในหม้อแล้วผัด ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ลีโอที่เหนื่อยมาทั้งวัน ในที่สุดก็ได้เติมพลังให้ร่างกาย เพราะเมื่อคืนโดนภรรยาตรวจสอบไม่รับสาย วันนี้เลยโดนสั่งให้มาที่กระท่อมนี้ด้วยกันเพื่อสำรวจ หลังจากการพูดคุยอย่างเป็นมิตร ภรรยาก็ยอมช่วยจัดการงานบ้าน พร้อมกันนั้นเธอก็สังเกตเห็นความหลวมของประตู แล้วก็จัดการยึดประตูให้แน่นขึ้นทันที เมื่อพิจารณาถึงปัญหาที่อาจจะต้องอยู่ด้วยกันในอนาคตโต๊ะอาหารแบบนี้คงไม่พอสำหรับสองคน ดังนั้นการขยายโต๊ะอาหารจึงจำเป็นมาก โชคดีที่มีไม้มากมายอยู่ข้างนอกบ้าน จึงเตรียมวัสดุได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ยึดไม้ไว้ใต้แผ่นโต๊ะสี่เหลี่ยม ใช้สายโซ่ยึดทั้งสองด้านให้มั่นคง โต๊ะอาหารที่สามารถขยายได้ เพิ่มระดับขึ้นทันที ทั้งสองคนยุ่งกันมาครึ่งวัน ถึงเวลาทำอาหารอร่อยๆ เติมพลังกันแล้ว ระหว่างรอน้ำมันในหม้อร้อน ก็เตรียมผลไม้และผักตามลำดับได้เลย เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน ก็ใส่ไข่ที่พี่ชายเตรียมไว้ลงไปด้วยอย่ากินเยอะเกินไป อาหารจานเดียวที่สามารถเพลิดเพลินได้อย่างเต็มที่ หลังจากมื้ออาหารที่อิ่มอร่อยทั้งสองคนใช้โอกาสที่แดดสดใสกลับบ้านพร้อมกันเพื่อเตรียมเสบียงสำหรับอนาคต นี่คือเดือนที่ 3 ที่ลีโอมาอยู่ในป่า พิจารณาจากฤดูกาลที่ฝนตกบ่อยในขณะนี้ สิ่งแรกที่ทำเมื่อเข้าบ้าน คือการติดตั้งเตาผิง เพราะบ้านทั้งหลังสร้างจากไม้ ก็พอดีที่จะเปิดรูระบายอากาศที่ข้างกำแพงได้ ถึงแม้จะดูเหมือนรูระบายอากาศไม่ใหญ่นักแต่มันก็ส่งผลต่อการรักษาความอบอุ่นในห้องทั้งหมดอย่างมาก ตอนตัดผ้ากันฝนออกมา ให้ยึดปล่องควันที่เตรียมไว้ติดกับมัน ตอนนี้เมฆดำกำลังบังเต็มท้องฟ้า ลีโอที่ไม่มีเวลาคิดมากก็ขึ้นไปบนหลังคา ยืดความยาวของปล่องควัน คนที่เคยดูการสร้างในป่าจะรู้ว่า ยิ่งปล่องควันยาวการระบายอากาศยิ่งดี ปล่องควันนอกเม็ดปิดผนึกสามารถทำในบ้านได้ เหลือพื้นที่สำหรับขั้นตอนที่เหลือ หลังจากยึดเตาผิงเสร็จ สามารถเก็บฟืนจากนอกบ้านได้ทดสอบความคล่องตัวของปล่องควัน เนื่องจากฝนตกหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พื้นตอนนี้จึงเต็มไปด้วยโคลน ลีโอที่รักความสะอาดจึงรีบทำความสะอาดพื้นทันที หลังจากยุ่งวุ่นวายมาครึ่งค่อนวัน ก็ถึงเวลาทำอาหารเย็นให้ตัวเอง ยังคงเป็นเมนูโปรดอย่างผัดเนื้อวัว อาหารชั้นเลิศมักใช้วิธีการหั่นที่เรียบง่ายที่สุด เทส่วนผสมที่หั่นไว้ลงในหม้อพร้อมกัน ที่เหลือก็แค่ผัดไปมาทั้งหมด 98 ครั้ง รอคอยด้วยความหิวเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ในที่สุดผัดหมูหอมกรุ่นก็พร้อมเสิร์ฟ ท่าทางที่กินอย่างอร็ดอร่อย ก็พิสูจน์ได้ว่าฝีมือทำอาหารของลีโอไม่ธรรมดา เนื่องจากตอนกลางคืนเวลานอน เสานี้มักจะชนกับเล็บเท้าอยู่บ่อยครั้ง ต้องปรับแก้เสาต้นนี้ใหม่ แล้วทำเครื่องหมายตำแหน่งบนเสา เพื่อจะยึดกลับไปที่ตำแหน่งเดิม หลังจากทำความสะอาดง่ายๆ ก็ยึดแผ่นกั้นรอบๆเตียง พิจารณาว่าเครื่องมือที่วางไม่เป็นระเบียบ ลีโอเตรียมสร้างชั้นวางของ เพื่อจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบ เมื่อมีแขกมาที่บ้าน ยังช่วยเพิ่มความสวยงามภายในบ้าน ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แต่ลีโอยังคงหลงใหลในการสร้าง หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่ง ลีโอหิวจนท้องติดหลัง เขาจึงตัดสินใจทำสตูทันที ใส่วัตถุดิบที่เหลือทั้งหมดลงในหม้อเหล็ก เพื่อนร่วมงานของแมนตันบังเอิญเป็นช่วงเวลาพักผ่อนที่หาได้ยาก เมื่อเปิดหม้ออีกครั้งก็จะได้ลิ้มรสอาหารนุ่มอร่อยนั้น ชีวิตนี้ก็เต็มไปด้วยความสุข ลีโอที่หลับอยู่ถูกปลุกด้วยเสียงฝนตกหนัก โชคดีที่เมื่อวานจัดการงานที่เหลือเสร็จแล้ว ต่อไปก็แค่รอให้ฝนหยุดตก แล้วกลับบ้านเกิดสักครั้ง เตรียมเสบียงสำหรับฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงมีความหมายมากมาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาว ลีโอกำลังสร้างห้องซาวน่า สร้างตึกสูงข้างบ้านด้วยตัวเอง เพราะมีประสบการณ์ครั้งแรกแล้ว ดังนั้นชุดที่ 2 จึงเร็วขึ้นมาก แต่ก็มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้เล็กน้อย ต้องทาสีป้องกันการกัดกร่อน บนโครงทั้งหมดที่ไม่ใช่สีขาว เพราะท้ายที่สุดแล้ว เรากำลังสร้างห้องซาวน่า แน่นอนว่าต้องมีท่อระบายน้ำ เริ่มจากการตัดท่อระบายน้ำให้มีขนาดใหญ่ เพื่อให้สามารถระบายน้ำล้างได้มากขึ้นในอนาคต หลังจากฝังท่อระบายน้ำเสร็จแล้ว ก็สามารถปูพื้นชั้นแรกได้ ติดตั้งแผ่นไม้สุดท้ายในความมืดก็สามารถพักผ่อนได้สักครู่ เมื่อร่างกายสะอาดหมดจด ก็สามารถติดตั้งคานหลักได้ ตราบใดที่ช่องว่างระหว่างแผ่นไม้แน่นพอ บ้านที่สร้างขึ้นก็จะแข็งแรงเพียงพอ เนื่องจากเป็นเวลาที่วัวและม้ากลับบ้าน เขาจึงขึ้นไปบนหลังคาและฉีดน้ำฝนบางๆ จากนั้นจุดไฟในโคมไฟตั้งแคมป์ในบ้าน แล้วห่อเนื้อวัวด้วยกระดาษฟอยล์นำไปย่างในเตาไฟ ตอนนี้เพียงแค่รอ2 ชั่วโมงครึ่ง เนื้อวัวที่ชุ่มฉ่ำก็จะพร้อมเสิร์ฟ ดูท่าทางพยักหน้า จริงๆ ก็กินเข้าไปในซิมบ้าแล้ว วันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องสว่างในป่าทองคำ ลีโอเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ ผ่านไป3 เดือน เขาเรียกเพื่อนสนิทมาช่วยขนแผ่นไม้ ในช่วงเวลานี้เขาใช้เท้าและม้าในการวัดและยึดด้านบน จากนั้นด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนสนิทก็สำเร็จในการสร้างหลังคาออกมา สร้างม้านั่งยาวในห้องอย่างง่ายๆ จากนั้นก็เริ่มติดตั้งแผ่นกระจกที่ผนัง เพื่อให้ความร้อนไม่รั่วไหลในฤดูหนาว แต่ความกล้าที่จะลงมือทำเองก็น่าชื่นชม แม้ว่าดูเหมือนงานจะไม่มากนัก แต่ลีโอก็ยุ่งจนถึงค่ำ ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ฟืนไปเยอะมาก หลังจากจุดไฟเผาฟืน เขาที่ทำงานมาทั้งวันก็หิวโหยสุดๆ นำสเต็กวางลงในกระทะทอดเบาๆ รอจนทั้งสองด้านกรอบเกรียม ก็สามารถใส่เครื่องปรุงแล้วผัดต่อได้ แม้ว่าวัตถุดิบจะไม่ได้มีมากนัก แต่ดูแล้วก็ชวนให้อยากอาหารมากๆ ไงก็ตามตอนกลางคืนก็ไม่ควรกินเยอะเกินไป ได้เจอเลโออีกครั้ง เขากำลังวางแผนทำประตูและผนังห้องซาวน่า ไม่เพียงแค่ปูประตูและผนังเสร็จอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็สามารถวาดกรอบประตูบนผนังได้ ตอนนี้แค่ใช้เครื่องตัด ตัดตามรอยที่วาดไว้ ก็สามารถถอดประตูออกได้แล้ว เพื่อป้องกันแมลงและความชื้น เราจึงต้องทาน้ำมันเคลือบรอบๆห้องซาวน่า น้ำมันเคลือบนี้มีประสิทธิภาพมากในการป้องกันแมลงในป่า จากระยะไกล สีนี้เข้ากับกระท่อมได้ดีมาก พอถึงฤดูหนาว ป่าก็เปลี่ยนเป็นสีของฤดูหนาว แม้แต่หน้าประตูระเบียงถูกปกคลุมด้วยหิมะบางๆ เพื่อลดน้ำหนักบนระเบียง เริ่มตักหิมะออก ห้องซาวน่าก็ได้เวลาใช้งาน พร้อมกันนี้เตาผิงที่ซื้อมาในฤดูใบไม้ร่วงก็ได้ใช้งาน แน่นอนว่าก่อนติดตั้งต้องวางแผนการเดินสายไฟให้ดี ของใช้ประเภทนี้จะไม่ได้ผลในห้องซาวน่า ดังนั้นการติดตั้งโคมไฟทำความร้อนจึงเป็นทางเลือกที่ดี สอบวงจรไฟฟ้าไม่มีปัญหา เขาจึงเริ่มตัดแผ่นบางๆ ที่จำเป็นสำหรับเตาผิงให้มีขนาดพอดี จากนั้นก็ใช้แรงทั้งหมดที่มียกเตาผิงเข้าไปในบ้าน จากนั้นนำถังเก็บน้ำที่เตรียมไว้ออกมา เชื่อมต่อกับท่อระบายอากาศและยึดให้แน่น เพื่อให้การเผาเตามีการเก็บความร้อนได้ดีขึ้น เขายังนำอิฐแดงมากั้นทั้งสองด้าน ในฤดูหนาวเวลากลางวันสั้นและกลางคืนนาน หลังจากเสร็จแล้วเขาก็ยึดประตูซาวน่าให้แน่น ด้วยการมีประตูสองชั้นช่วยป้องกัน ลมเย็นจะไม่พัดเข้ามาอีกต่อไป จากนั้นก็วางห้องซาวน่าบนเตาผิง เพื่อฉลองการเสร็จสิ้นของห้องซาวน่า ก็อดใจไม่ไหวที่จะใช้ชีวิตในหัว ในขณะที่อุณหภูมิของห้องซาวน่าเพิ่มขึ้น ก็สามารถมาที่ที่พักเพื่อทำอาหารเจียงซีเล็กๆ ภายใต้แสงไฟนี้ทำให้ภายในห้องดูอบอุ่นและสบายมาก และยังมีอาหารอร่อยๆอีกด้วย ตอนนี้สามารถเข้าไปในห้องซาวน่าเพื่อผ่อนคลายร่างกายได้อย่างเต็มที่ รู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้น ก็ลองใช้เลือดกระชับรูขุมขนดูสิ ชีวิตแบบนี้ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง ทำให้ฉันอยากลองไปสัมผัสบ้าง อีกครั้งที่ได้เห็นบ้านหรูในฤดูหนาว หิมะตกจนถึงระดับเข่าแล้ว นักสำรวจป่าชื่อหนาพบที่นี่ มองดูทุกอย่างในบ้านที่เป็นระเบียบ เขาตั้งใจจะไปเก็บกิ่งไม้ใกล้ๆ เพื่อทำให้ในบ้านอบอุ่นขึ้น วิ่งบนหิมะที่หนาทำให้กิ่งไม้ส่วนใหญ่โค้งลงทำให้เขาเก็บฟืนได้มาก ในป่าขาวที่ลึกสงบมาก มีเพียงเสียงเปลวไฟในเตาผิงที่ดังปอกแปก รอจนกระทั่งอุณหภูมิร่างกายกลับมาอบอุ่นพอสมควร จากนั้นก็เริ่มกวาดหิมะที่สะสมในลานให้สะอาด เมื่อเสร็จแล้วก็หยิบไฟประดับเล็กๆออกมาจากกระเป๋า ถือว่าเพิ่มความสดใสให้กับกระท่อมเล็กๆที่ดูเรียบง่าย เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลง ก็จุดเตาผิงในห้องซาวน่า ระหว่างรอให้ความอบอุ่นกลับมา ก็สามารถทำอาหารเย็นให้ตัวเองได้ แค่เอาสเต็กลงไปทอดในกระทะน้ำมัน หลังจากเดินป่ามาทั้งวันอย่างเหนื่อยล้า เซียวนาก็ได้พักผ่อนสักครู่ นำสเต็กที่สุกแล้วใส่จาน แล้วใส่เครื่องเคียงลงไป รออีกประมาณ10 กว่านาที ก็จะได้ลิ้มรสอาหารอร่อยในคืนฤดูหนาว หลังจากกินเสร็จแล้วเก็บที่นอนให้เรียบร้อย จากนั้นสามารถไปที่ห้องซาวน่าได้ ในห้องซาวน่าอันอบอุ่นนี้ทำให้ร่างกายของเขาผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ การทำความสะอาดร่างกายก็ใช้วิธีเดียวกัน ใช้หิมะจากนอกบ้านถูทั่วร่างกาย แล้วจะหลับสนิทอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นหิมะตกหนักนอกบ้าน เขาก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เพื่อไปยังจุดหมายต่อไป